สวัสดีครับวันนี้ผมอาร์ตนะครับมาอัปเดตแปลงที่ดินคลอง 14 หนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับแปลงตัวนี้ได้ลงรั้วคาวบอยเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับรั้วคาวบอยตัวนี้เป็นพิกัดแปลง A1 นะครับ เนื้อที่ทั้งหมด 200 ตารางวาครับ ตัวนี้แปลงเป็นโครงการ 2 ครับบ้านสวนสายคลองโครงการ 2 โครงการโซน A นะครับเรามีทั้งหมด 9 แปลงครับมีแปลงละ 200 ตารางวาและก็แปลงละ 1 ไร่อยู่ 1 แปลงครับเป็นแปลง A9 ครับส่วนแปลงโครงการ 1 ครับจะอยู่ข้างหน้าครับเป็นโซน B ครับ มีทั้งหมด 5 แปลงครับเป็นแปลงละไร่ครับ เราก็จะเปิดผ่อนนะครับแปลงโซน B จะเปิดผ่อนฟรีดอกเบี้ย 3 ปีเลยนะครับแปลงโซน B ส่วนแปลงโซน A นี่จะฟรีดอกเบี้ยอยู่ที่ แปลง A1 ถึง A4 ครับจะผ่อนฟรีดอกเบี้ยถึง 3 ปีนะครับส่วนแปลง A5 ถึง A9 ก็จะเป็นแปลงเงินสดครับโฉนดพร้อมโอนครับ แล้วก็แปลงตัวนี้พิเศษคือด้านท้ายแปลงจะมีลำรางน้ำนะครับ ใช้สอยได้ครับ เป็นลำรางน้ำน้ำไหลที่มาจากคลอง 14 นะครับเราดึงน้ำมาจากคลอง 14 มาที่ท้ายแปลง ไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับเราเดินท่อเรียบร้อยแล้วเดินสายไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วถนนก็จะเป็นถนนหินคุกนะครับเรารอให้โครงการหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะลงถนนหินคุกให้นะครับเป็นถนนบดอัดเรียบร้อยคุณลูกค้าสนใจติดต่อผมมานะครับอาร์ตครับ 0891584880 นะครับแล้วพบกันที่ต่อไปครับสวัสดีครับ